สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมมาสอน วิธีหาตะกั่วจากของเก่ากันนะครับ มันต้องใช้แผ่นตัวนี้นะ แผ่นตัวนี้ทฤษฎีคือจะเอาตะกั่วออกยังไงนะครับ นะมันเป็นขนาดนี้แล้ว เราจะเอาตะกั่วออกยังไงนะครับ ขั้นแรกเราต้องเตรียมพื้นที่เราไว้ดีๆนะ เตรียมพื้นที่ดีๆ แล้วก็เข้ามาที่ห้องครัวครับ พอเดินเข้ามาที่ห้องครัวเรียบร้อยเนี่ยครับ ตะกั่วมันจะหาง่ายเลยครับทีนี้ เราต้องเปิดเตาแก๊สก่อนนะครับ ขั้นแรก เปิดเตาแก๊สขึ้นมา แผ่นตัวนี้นะครับ อ่า เพราะว่าเครื่องส่วนใหญ่นะครับ เครื่องเป่าทุกเครื่องนะครับ มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอจะเป่า นี่ครับทำอย่างนี้เลยนะครับ มันไม่มีประสิทธิภาพมากพอจะเป่าไอ้เจ้าตัวนี้หรอกนะครับ นี่เราต้องเราต้องพึ่งตัวเองครับ เราต้องทำเอง คือมันใช้เตาแก๊สได้นะครับ เราก็ลนมาได้ระดับหนึ่งนะ อ่า ลนได้ระดับหนึ่ง ผมลนมา ผมลนมาบ่อยละ เอาจริง นี่ลนจนแบบมันร้อนอ่ะ แล้วก็เคาะครับ ตัวนี้ยังยังไม่ออก ครับ เราก็เคาะใหม่ ระวังตัวทรานซิสเตอร์ หรือว่าตัวอ่าตัวเก็บประจุมันระเบิดด้วยนะครับ อย่าอย่าไอ้นี่นานนะ ว่าอันตรายมากนะครับ นี่ครับ พอเราเคาะนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่ได้แล้วครับ ได้บางส่วนนะ บางส่วนยังไม่ได้ เราก็เอาข้างบนครับ ข้างบนไปก่อน อ่า อย่าให้ทรานซิสเตอร์หรือว่าตัวเก็บประจุมันไอ้นี่กันนะครับ นี่ พอเราเคาะเนี่ยครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เห็นนะ มันก็จะหลุดลุ่ยออกมานะครับ อ่า อันอื่นก็คงจะหมดแล้วล่ะ เราก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ส่วนทรานซิสตรงซิสเตอร์อะไรอยู่ในตัวเนี่ยเก็บไว้ใช้ครับ เผื่อบางทีได้ประกอบวงจรอะไรอีกนะครับ อ่าเอาละครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆสำหรับการหา เอ่อตะกั่วไว้สำหรับบัดกรีนะครับ อ่า ทีนี้พอได้มาแล้วปุ๊บ เราก็ทำการ กอบโกยผลผลิตนะ กอบโกยผลผลิต กอบโกยผลประโยชน์นะครับ เอาละทีนี้ ก็จะได้ราวๆเส้นลวดหนึ่งมั้งหน้าเนี่ยเนี่ยดูนะครับ เราก็ได้ประมาณนี้ ได้เนี่ยครับ นี่ ได้ประมาณเส้นลวด เส้นลวดแบบยาวประมาณเนี้ยนะครับ ได้ประมาณนี้แหละ เส้นลวดประมาณเนี้ย ครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตัวนี้ครับ นี่ เพราะว่าตอนเวลาที่เราจะใช้เราก็ใช้ผ่านตัวนี้เลยนะครับ เอาเอาเอาแผ่นนิกเกลออก แผ่นนิกเกิลออก นี่ครับ เราใช้เราใช้ตรงนี้เลย เราก็หยอดลงตรงนี้ นะครับ อันนี้แนะนำให้เป็นอ่าอันเก่านะครับ ไม่แนะนำให้เป็นอันใหม่นะ ไม่แนะนำให้เป็นอ่า กาวใหม่นะครับ ไม่ใช่กาวใหม่ดิ น้ำยาประสานใหม่นะ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันเก่าแล้ว แนะนำให้เอาอันเก่านะครับ แบบที่มันเก่าๆอ่ะ เอามาใช้ แต่ถ้าซื้ออันใหม่แล้วแบบมีตังค์ซื้อเพิ่มก็แล้วแต่ครับ เออ แต่ผมว่าแผ่นวงจรเนี่ยมันค่อนข้างถูกครับ แต่ว่ามันจะแพงตรง ไอ ซี นะครับ ใครที่รู้ราคามาเนี่ย นั่นแหละครับก็จะขายแพงครับ <laughs> แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรับซื้อมาผม ผมรับซื้อมาถูกนะ แผ่นละสิบยี่สิบบาท ไม่ถึงมั้งนะ อืม ส่วนตัวนี้ก็เป็น เอ่อ บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส เอ่อ สาม เอส ของแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์เนี่ยผมได้ทำการ ต่อต่ออะไรนะต่อใส่กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอามาใส่ บี เอ็ม เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวก็จะได้เดี๋ยวก็จะได้ไฟใช้แล้ว น่าจะเย็นนี้แหละ